แม่งโคตรพลังตัวเลยแม่ง
มันมีขาไวๆอ่ะ
เอาไว้ครับพี่ชาย
ข้างนอกนอก
โอ้ยแหบกูวิ่งมาเอาเอ็ดอยู่เนี่ยเพื่อนเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม
ไม่ติดเลยวะ
อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอะ เป็นอะไรเนี่ยพิมพ์ไม่ติดเลยอะพังแล้วมั้งทำไมไม่เข้า Mercular หาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่ Mercular ทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่ใช่ละ
ก็เพราะว่า Mercular เขามีแต่ของดีๆ gadget สดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊ก พี ซี ราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อ Mercular เลยครับ Mercular Mercular gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular จำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้า gaming gear ต้อง Mercular เลยครับ
เหี้ยอะไรไม่รู้ แชมป์ว่าวเปล่า
แรงเหมือนไงพี่แชมเปี้ยน ไม่มีอะไรเพื่อนดูดูนะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะพวกรอก่อนนะรอก่อนนะเรากูหาให้กูหาคนให้
กูรอดักคนมาเพื่อน
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่เจอใครไม่เจอใครทั้งนั้นแค่ทิ้งหมดเลย
ผมเจาะนะ
งั้นมารีบๆขึ้นมายึดดิกูจะได้เล่นฝั่งนี้ต่อ
เออรีบขึ้นไปยึด มาแล้ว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 
แต่มีตัวอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะมึงระวังนะโซลิดมันจะมันจะเล่นมันจะก็เพย์อ่ะ
เอาแล้วอย่าลืมแถบลืมอะไรข้างหลังอะ
แคส แคสมาผม
เฮ้ยมันสปอตกูได้ว่ะจากไหนอะ
เฮ้ยมันเดินมันเดินออกไปเดินมันออกไปเดินมันไม่ได้สปอต
ลองมาเดินมาหาผม
อ๋อ
ผมเจาะไปแล้วไง
ตายตัว
มีแคสนะแคสมันไล่ผมมาเมื่อกี้
ที่ไหนตายมึงรู้ป่ะ
หน้ากูเลย
ชั้นหนึ่งตรงหอใหญ่ออกเพื่อนยึดแล้ว
You located a bomb.
เอ๊ะกูมีการเจ็ตทำอะไรได้
เปียโนนี่ไง
อ๋อ
แคทอยู่ข้างในมาช่วยกูหน่อยกูเข้ามามุมนี้แล้วเปียโน
มึงเดินมาจากตรงไหนไอ้
หน้าต่างพี่ตอนแรกผมเล่นหน้าต่าง
ผมเข้าในข้างหน้าพี่เนี่ย
หน้าหีน่ารำคาญเดินจัง
วาเดนอยู่ใน site
ตายเข้า
อยู่ site A พี่ครับ
ไม่เจออะ
เข้าวางได้พี่ปุ้ย เข้าวางได้
solid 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 ไม่รู้ solid ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสแตร์สแตร์
เอา bomb มา plant ได้นะพี่
มันเลือดเหลือหนึ่งนะเลือดเหลือหนึ่ง
ถอยกลับมาเราเรียกเจอแล้ว ตาย
โอเคสวยครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปผมขึ้นไปถึงนะ ไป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  หาเดียวคือกำแพงพี่จริงฮะ
ยิงทางไหน ระเบิดทางไหน
ฝั่งกูอะฝั่งห้องนอนอะฝั่งห้อง
ห้องนอนอ๋อฝั่ง
อ๋อโอเคฝั่งห้องนอนว้าย
เอ้าเฮียนี่ใครอ่ะ
ใครยิงกูมึงยิงกูเหรอ
ไม่ใช่
มันน่าจะน่าจะรัดมาจากฝั่งห้องนอนพี่
ลัชมาจากฝั่งของนอน
แม่งมาเต็มเลยสัตว์ถอยกันละเจอ
ถอยได้ถอยไปก่อนเพื่อนถอยได้ถอยก่อน
ไอ้มันก็แก๊กก็แก๊กอะไรวะ
มันยังมันมันมันเปิดฝั่งนี้เปิดฝั่ง
โอเคโอเคฝั่งห้องนอนฝั่งนั้นใช่ปะ ฝั่ง
อืมเดี๋ยวเชิงมันวะ
โคตรโลเลย
สวยไอตัวนึงอะ
Op four, last stop standing.
ผมผมผมถอยผมอ้อมนะ
อยู่
โอเคเจอแล้ว
โอ้ย
อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้าง
อยู่ไหนอะ
ก่อสร้างกันแหละก่อสร้างกันแหละของข้าง
นอกพี่
นอกเหรอ
fifteen seconds.
อ๋อนี่ไง
Friendly.
อัตรา
ห้าตัวมันโหดไปปะ
เยโดเอสว่ะเอสว่ะ พวกเอสว่ะ
เกินไปปะวะ
กูไม่อยากจับ
มึงไงวะ
เอ๊
ไอ้พวกตัวขับ
เกมที่แล้วกูโชว์
รัดเอง
ขานขับอะไรแบบนี้ไงมันจะกูร้องคำราม
แชมป์จะเอาเหรอ
อ๋อโอเค โอเล็กซี่
จ่อยังจ่อแล้วบอกด้วยนะ
มาแล้วไอ้เหี้ยบาร์มาแล้วนี่ว่า
ห้องครัว
Be advised, Op four has located a bomb.
ทางไหนอะ เพื่อนตายได้ไงวะ
นี่มันหลงมาแล้ว หลงห้องห้องบูแล้วพี่อยู่ห้องบูเลย ห้องฟ้าสเลสไม่รู้เดินเข้าไปยังไงพี่ปุ้ย
รู้แล้ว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  ล็อกบูอยู่อะ
บูบูมีบูมี เหมือนจะเป็นชั้นสองมากกว่านะในบูอ่ะยังไม่เจอตัว
เออผมไม่เห็นเลยนะบู
ห้องครัวออกไปแล้ว
วัวแฮช วัวแฮชเจาะยังอะ
ครัววัวสองตัวสองตัวครัวสองตัว
จอดแล้วพี่จอดแล้วจอดแล้วพี่
โอเคโอเค
ไปพี่ปุ๊กนี่ไม่ได้
ฝากดูไว้หน่อยฝากดูไว้หน่อย
ดูอยู่พี่ดูอยู่ดูดูให้อยู่มีสองตัวคลิกคลิกคลิกตรงปิงห้าคลิกปิงห้า
กูรอมันลงอ่ะ
อืมอืม
เออรอมันลงดีกว่า
กูถึงบันไดแล้ว
คือไม้คือไม้เล็งอยู่
อุ้ยเหี้ยโดดลงมาแล้วกูไม่ได้ยินโอ้โห
fifteen seconds.
บอมตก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 
เฮ้ยโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วนะ
เย้ย
ตกข้างบน
Time expires in ten seconds.
บอมตกข้างบนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตกข้างบนนี่ตกห้องครัว
One op four remaining.
เจอไกลเพื่อนไกลเพื่อน
โอเค
สวย
You're out of time.
เอาไว้
เหี้ยแม่งใช้พลิกเว้ย drop ลงมาแบบ
โอ้ยผมช่วยไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย
น่าจะเข้าห้องนอนแล้วเพื่อน
พีคอยู่มันยืนยืนอยู่บนเตียง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เห็นว่าเป็นขามัน ไอ้สัตว์ ตอนนี้ มันอยู่ในห้องนอนเด็กสองคนชุดมันพลางกันเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่ฟุกซ้ายซ้ายมือพี่
อยู่สองเลยแบ็คเบียดไก่นั่นอยู่ครบแล้ว
เออ
ตอนไปก็ได้พี่
แม่งโคตรพลางตัวเลยสัตว์แม่ง ได้อยู่
เรียนจอดมันไม่ได้
กูไม่ได้อยู่เนี่ยล่าสุดมันยืนบนเตียง
อยู่อยู่ห้องนอนเด็กทั้งคู่พี่
โอ้โหวางเป้าสูงอีก
ยังอยู่ห้องนอนเด็ก ใช
อืมสวิตช่สวิตสวิต
Fifteen seconds.
โดนชาร์จแล้ว
Op four left.
เอาเหี้ย เอฟคิว
ได้
Time limit expired.
Nice
แรงเหมือนไงพี่แชมเปี้ยน หนึ่งอ่ะมึงระวังนะโซลิดมันจะมันจะเล่นมันจะเข้าเพย์อ่ะ
เอาแล้วอย่าลืมแท็บลืมอะไรข้างหลังอะ
แคท
ตายตัว แคทอยู่ข้างในมาช่วยกูหน่อยกูเข้ามามุมนี้แล้วเปียโน
มามา
ไม่เห็นผมละ
เล่น
เฮ้ยน่ารำคาญชิบหาย
อุ้ยไอ้เหี้ยลูกซอง
อุ้ย เข้าไปยังไงวะนะ
ตายเข้า
อยู่ไซส์เออะพี่อะ ไอเดนอะมันเป็นลูกซองนะโซลิดไม่รู้
มีมีแฟดไหม
อยู่ในห้องนั่นแหละเนี่ยเจอ
สวยเพื่อน
โอเคโอเค
ไม่เจออะ
เข้าวางได้พี่ปุ้ยเข้าวางได้
โซลิดโซลิดโซลิดไม่รู้โซลิดไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสแตร์สแตร์
เอาบอมมาแพนได้นะพี่
มันเลื่อนเหลือหนึ่งนะเลื่อนเหลือหนึ่ง
กูถอยกลับมาเราเรียกเจอแล้ว ตาย
โอเคสวยครับ
Op four eliminated.
เอ๊สวยครับ
Secure the area.
ฝั่งตรงข้ามชอบเลย
Keep the bombs protected.
กูก็ชอบ
เออมันชอบอยู่แล้ว คือแบบแล้วมันจะเล่นยากยังไงเนี่ยมันก็วิ่งเข้ามาสบายๆเลย
ไปบอสปะ
มันวิ่งเข้ามาหม่งลูกกระสุนผมอะกูอะ
Solved.
เอ้ยเก็บเกาะก่อนดีเดี๋ยวก็ล้มไปหรอก
เว้ย ไม่ งั้นคราวหน้ามึงเพิ่งวางแท้ๆไอ้เหี้ย
<laughs> มันเก็บได้มาโท
น้องเหมือนวางนานแล้วไม่มีใครเก็บ
อืม
เฮ้ย
มันน่าจะห้อยฝั่งอาคายนะไอ้ฝั่งฝั่งที่มึงอยู่ไอ้เบาห้อยอยู่
เข้าไหน
อ๋อฝั่งเอไซเอ
พี่ ใช่ใช่พี่เลยพี่
กูเคยโดนกูจำได้กูจำได้
มันจะมาลุมกูเหมือนเดิมเลยเราโดนไปเล่นสองตัวเนี่ย
ทางฝั่งไหนทางฝั่งไหน
ไอ้เซิร์ฟเวอร์พี่
โอ้ยเหี้ยบันได
เอ้า
บันไดอีมาบันไดอี
บันไดอีบันไดอี
ปล่อยเปาคนเดียวเอง
เอาไว้ก่อนเลยหนึ่งจะได้ชื่นใจ
สวยพี่
อืม ล็อกล็อกตรงกลางอยู่
ข้างนอกข้างนอกอ่าตรงหน้าต่างไอ้เบาหน้าต่างมึง
มึงไม่ต้องล็อกตรงกลางตรงกลางมึงจะมาล็อกกับยี่อะไรกลางกูดูได้
หน้าต่างตรงมึงอ่ะหน้าต่างตรงมึงอ่ะ อันไหนที่พี่ฟุกยิงอยู่นั่นแหละหน้าต่างนั่นแหละ
อ่าเห็นแล้วแล้วแล้ว
เออมีตัวหนึ่งพี่ฟุก สวยพี่ตายแล้ว
ตาย
เอาให้ครับพี่ชาย
อ่า ข้างนอกตอนนี้ผมไม่เห็นนะ เอ้ยไม่ใช่มันไปซ้ายบันไดอีทอะจากบันไดอีทมั้งผมเห็นขาไวๆอ่ะ
เอาให้กับพี่ชายเอาให้กับพี่ชายจะได้รู้ว่าเอามาทำไม
โอ้ย น่าจะอยู่ปิงห้ามั้งพี่ล่าสุดที่ผมเห็นเป็นขาไวๆ
เอาต่อเลยพี่ชายเอาต่อเลยพี่ชาย
อ๋อนี่อยู่ข้างนอกแล้วข้างนอกข้างนอก
โอ้ยแหบกูวิ่งมาเอาเออยู่เนี่ยเพื่อน
โอ้ย
อะไรจะเอ็ดเลย
อะไรวะ
โอ้ยมึงเอ็ดไปแล้วเพื่อน
โอ้ก็ขอเอ็ดอีกไม่ได้เออกูจับตัวคมๆมาโดนด่าดิ
แค่นี้ แค่นี้ก็เก่งแล้วเนาะ เออก็ยิงได้ก็ดี
ยิงยิงให้ได้ก็พอเล่นตัวไม่มีประโยชน์ยิงให้ได้ก็พอ
เอองั้นก็หลุดแล้วกู
Protect the bomb.
พี่อุ้ยเป็นไงบ้างพี่
ต่อเลยเพราะห้องน้ำเหมือนเดิมปะ
เออผมเซตเหมือนเดิมอะข้างล่างผมเซตเหมือนเดิมเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเลนฟอส
Be advised, a bomb location has been compromised.
เลนฟอสเอาไอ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 ดากอนในนี้เอาตรงไหนบ้าง
ข้างบนข้างบนเพื่อนข้างบนหลักๆเล่นข้างบนเลย
ไม่ใช่ไอดากอนในนี้ไอเกตปลาเนี่ยที่มึงบอกมึงอยากได้ตัวเนี้ย
อ่านั่นแหละข้างบนเลยหลักๆข้างบนเลย
อ๋อโอเค
พวกทางที่มันจะเข้าทางหลักๆอ่ะ
อืมอืมอืม
หรือพวกตามหน้าต่างที่มันดักยิงเราได้อ่ะ
ก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
Ten seconds to insertion. Five seconds left.
ชั้นสองเราต้องแน่นอ่ะชั้นสองแน่นอ่ะพอไหว อยู่
Bomb located by Op four.
เอ๊ะผมจะได้ควัน ไปเล่นข้างบนเนี่ย
อืม
หลักๆมึงเล่นแบบใครเข้าซ้ายมาก็คือยิงได้
ล็อกประมาณตรงเนี้ย
ผมวิ่งไปช่วยไหมผมวิ่งไปช่วย
เฮ้ยโดนเข้ามาทางที่ปิงหนึ่งสองตัว
มันโดนเข้าไป
มึงเล่นเหมือนเดิมมันก็คือ
เผื่อช่วยนิดหน่อย
กูโดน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 
ผมมาลูกผมมาผมมา
มาแล้วนะมามา
ต้องลงต้องลงมันมันยึดหน้าต่าง
โอ้ยเหี้ยโดนหัวกูอีกคุย
ตายตายปะ
ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว
สวยพี่
เฮ้ย
ดูปิงได้โอเค
โอเคตกใจอยู่พี่ได้ป้าน้อง
ได้ได้ได้ชาร์จก่อนพี่รอ
เฮ้ยหลังหลัง ในซ้ายเข้ามาแล้ว
เฮ้ยหายเปล่าแล้ว
ไป
สวย
เอ้า
หลังหลังอ๋อไอ้ตรงรถไถมาพี่ตรงรถไถมา
มันหน้าหลังแล้วว่ะก้าว
เซิร์ฟเวอร์
Located. Protect the bomb. Disable the defuser.
โอ้โหโดนแฟด
โอ้ยเฮ้ยแก้
Friendly, last operator standing.
กดอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ แก้โลกก็แก้ไม่ได้
All friendlies have been neutralized.
โอ้กลายเป็นว่าไปไปสนใจรถมันแล้วไม่ได้ยินเสียงมันวางไอ้เหี้ยสัตว์นี้ซื่อๆจัด